สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับของ Yaesu FT2980 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับวิธีตั้งความถี่เป็นชื่อมันก็ไม่ยากนะครับ การตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับ เราจะตั้งได้ในโหมด memory เท่านั้นนะครับ โหมด VFO นี้เราตั้งไม่ได้นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับ ตั้งความถี่เป็นชื่อนะครับ กด MR 1ทีครับปุ๊บเพื่อจะมาในโหมดบันทึกช่องนะครับ ตัวนี้นะครับมาตัวนี้นะครับตัวนี้ ในเราเลือกมา 1 ช่องนะผมสมมุติว่าจะเอาเป็นช่องที่2นะครับ ช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดเซตตัวนี้กดแช่ไว้นะครับปุ๊บมาเมนูที่ 30 นะครับ 30 มาเมนูนี้เลยครับ name set นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดเซต1ทีครับปุ๊บตัวเลขมันจะกระพริบเห็นไหมตัวนี้มันจะกระพริบ เราก็หมุน knob นี่ครับหมุนไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้ครับไปทางขวาผมสมมุติจะเอาเป็นรามานะครับ สมมุตินะเอาเป็นชื่อรามานะครับเป็นรามานะครับ ตัวนี้ตัว R นะครับตัว R เสร็จแล้วนะครับ วิธีขยับตัวอักษรมานะให้กดโลนี่ครับกด1ทีครับปุ๊บทีนี้ก็กดหมุนนะครับ หมุนไดเอาตรงนี้นะครับ ให้เป็นA นะครับ A A ปุ๊บA เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ให้กดโลปุ๊บทีนี้ก็ M M M เสร็จแล้วให้กดโลหนึ่งทีครับปุ๊บก็เป็นตัว A นะครับ ตัว A ตัว A ก็ถอยหลังนะครับถอยหลังตัว A นะครับ การแก้ไขนะครับ เราจะมาแก้ไขแล้วก็ถอยหลังนะครับ ตัวนี้แบบนี้นะครับถอยหลังมาแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับถอยหลังมาเดินหน้าเดินหน้าก็กดตัวนี้ครับถอยหลังก็ DW เดินหน้าก็ low นะครับ ตัวนี้ A ทับ N นะครับ ตัวนี้มันทั้งหมดมันได้ 5 ตัวอักษรนะครับ 5 ตัวอักษรนะครับเสร็จแล้วนะครับ ได้ครบแล้วนะครับให้กดเซต1ทีครับปุ๊บก็คือเรียบร้อยครับ ทีนี้กด PTT ออกมาครับปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรามาเห็นไหมครับเห็นไหมครับง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งชื่อนี้นะครับ มันข้อดีมันก็จะมี 2 อย่างนะครับ ก็คือ 1 เราจำง่ายนะครับจำง่ายแบบนี้นะครับเราไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรอย่างนี้นะครับถ้ามาแบบมาอย่างนี้นะครับ ก็คือ 1 มันจำง่าย 2 คือเป็นการซ่อนความถี่นะครับง่ายๆนะครับทีนี้ถ้าเราจะกลับมาเป็นตัวเลข ให้กดตัวนี้นะครับ กดแช่นะครับ กดโลนี่แช่ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นโลเหมือนเดิมเห็นไหมครับนะครับ ถ้าจะกลับมาเป็น ตัวหนังสือก็กดแช่นะครับให้ตรงช่องก่อนนะครับ เมื่อกี้ไม่ตรง เลข2นะครับ กดแช่ เห็นไหมครับ รามาเห็นไหมครับ ง่ายๆครับไม่ยากไม่ยากครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ